จากที่ให้ เอ ไอ ทายไป เมื่อคืนจบไปแล้ว ห้า คู่ ชนะ สาม คาบ้าน สอง เอ ไอ ทายว่าแมนซิตี้ชนะลีดส์สามต่อศูนย์ เกือบแม่น แต่ลีดส์มาจากไหน สอง ประตู ให้ หนึ่ง คะแนนแก่การทายถูกว่าใครชนะ ให้ ศูนย์ ในการทายสกอร์ผิด เอ ไอ ทายว่าเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเบอร์ลี่ สองต่อ หนึ่ง ซึ่งการทายผู้ชนะก็ถูก แต่ดันมาผิดที่สกอร์ เพราะเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเบอร์ลี่ได้ สามต่อ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดขาดอีก หนึ่ง ประตู เอ ไอ ก็จะถูก สรุปให้ หนึ่ง คะแนนแม่นผู้ชนะ แต่ ศูนย์ คะแนนสกอร์ เอ ไอ ทายว่าซันเดอร์แลนด์เสมอบอร์นมัธหนึ่งต่อ หนึ่ง แต่ที่จริงคือซันเดอร์แลนด์ชนะ สามต่อ สอง ทำให้กลายเป็นว่าผิดทั้งผู้ชนะผิดทั้งสกอร์ เอ ไอ ทายว่าเอเวอร์ตันเสมอนิวคาสเซิลหนึ่งต่อ หนึ่ง แต่ผิดคาดนิวคาสเซิลอาจเอเวอร์ตันคาบ้าน หนึ่งต่อ สี่ ทำให้กลายเป็นว่าผิดทั้งผู้ชนะผิดทั้งสกอร์ เอ ไอ ทายว่าสเปอร์เอาชนะฟูแล่มสองต่อ ศูนย์ แต่ผิดคาดฟูแล่มอัดสเปอร์คาบ้าน หนึ่งต่อ สอง ทำให้ทายผู้ชนะผิดแล้วก็สกอร์ผิด สรุปทั้งหมดเมื่อคืน ห้า คู่ ทายถูกแค่ สอง คู่ ส่วนสกอร์ทายผิดหมดเลย